สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพอกันนี่แล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมครับ บ่าวเตยอีกคือเก่าครับมือนี่ มาต่อนกครับถ้าเห็นบ่าวเตยก็คือต่อนก <laughs> โดนโดนเทือครับออก บ่าวเตยก็ได้ยินข่าวว่าไปจัดมาดิเมื่อวานดิ หนึ่งแต้มว่าสันโอ้เดี๋ยวนี้นี่มาแรงครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิพาไปเบิ่งเชลยของบ่าวเตยจากมืออยู่ว่าได้มา สี่หาตัวเดียวเนาะ ช่วงนี้ ตั้งแต่พัดมาเหรียญกระโจมนี่บ้าสุดยอดครับ กระโจมบ่าวอีสานนี่ <laughs> ไปอยู่น้ำบ่าวเตยครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะเจ้ารวยล่ะพี่น้องมือนี่มาเนาะ ก็มาไม้เก่าๆอ่ะพี่น้องมาสัมเบิ่ง หามันหมานมันหยังเนาะอาเทียมันได้เวลาความหมานความหยังนะครับ ลองเบิ่งครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดมือนี่อากาศก็ร้อนครับ เหมือนเดิมครับ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมือนี่ บ่เว้าหลายนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับถ้าหม่องนี้บ่คือก็ย้ายไปอีกนะครับ รอลุ้นมั้งครับผม ติดตามครับมื้อนี้บ่าวเตยก็สิขึ้นไปพุ่นละ ผมก็สิต่ออยู่นี่ มันมีตัวหนึ่งเสียงดีๆอยู่ครับแต่ว่าเคยมาต่อแล้วล่ะเจ้าเลี้ยวครับมันบ่เหยียบ ลองเอาต่อดินเบิ่งครับมื้อนี้ ไปบ่าวเตยเฮารอลุ้นครับพี่น้องติดตามครับมื้อนี้ สิได้จักแต้มบ่ ไป นี่ครับพี่น้องครับใส่เรียบร้อยครับเจ้ารวย ตากแดดนิดนึงครับผม เดี๋ยวรอลุ้นมั้งครับผมว่ามันสิมีนกมาบ่ จังใดก็รอลุ้นรอติดตามครับเพื่อมีครับผม แล้วไงพี่น้องอู้ เจ้ารวยบินเลยครับยานครับ นกป่ากระจักอยู่ไส บ่ได้ยินเลยครับผม แล้วก็กวนที่นี่ ตาย พูดอะตัวบักใหญ่ เดี๋ยว เบิ่งจะเข้ากันพี่น้อง เพื่อมันลงหากินเนาะ สิเสียดายครับ พี่นี่เด้ โอ้ยตาย นี่เด้ มันบ่ทันได้มาตัวนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหางบ่วงไม้ก่อนครับ บินลงมาปุ๊บติดปั๊บพี่น้องเอ้ย นึกว่าแต่สีบ่ได้ ติดใจล่ะ โอ้ติดเต็มคอครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีครับตัวนี้ เถียงอยู่ในป่าตั้งโดนเสื้อสีออกมาครับ เปิดลำโพงรอกับพ้องกัน <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยได้ยากครับช่วงนี้ เดี๋ยวสักครู่พี่น้องบ่วงของครับขออนุญาตปลดสักครู่ครับ คาลมมีแน่ครับตัวนี้ คาลมมีหนุนครับ เรียกคำคู่คำครับผมอีกแล้วครับ แถวเก้ามือนั่นครับผม แข้งขาวนกน่าจะหลายปี ที่แรกนึกว่าจะสิบ่สูเลยพี่น้อง เปิดลำโพงหล่อน้ำครับ เจ้ารวยกับคันเนี่ย ห้อนแดดไม้แหลก แจ๋วบานนี้ ลูกเอา จัดการลูก นั่นละ นั่นละ ได้อีกแล้วครับเจ้ารวยมือนี่ ใครยกเดตั้งกล้องนี่ครับผม น่าจะเห็นอยู่ดอกคือจังใดกับบุหูครับ เมาเตยกับพุ่นแล้วเราลงไปพุ่นแล้วพี่น้อง ไปตามบัก เสียงใหญ่ว่าสันได้ยินเสียงคันครับอย่างลงพูน ไม้แหลกบ่มีผู้ใดใดเลยครับผมอากาศร้อนนกก็บ่สูครับไม้นั่น เลยหยับมาอีกครับ มาไกลอีหลีพี่น้องมือนี่ แปดสิบกิโลครับ สิบห้าสิบหกกิโลพุ่นครับ นั่นละ เยี่ยมแล้วครับผม โอ้ลายงามดีครับ โอ้ข้ามขึ้นหัวว่ะพี่น้องเบิ้ง ข้ามขึ้นหัวเลยตัวนี้ เถียงอยู่ในป่าบักโดนครับนึกว่าจะสีบัวสูสุดท้ายออกมาครับนี่ติดติดซื้อนี่ครับนี่ ซื้อหัวเข่าครับซื้อคอ ข้ามกับโบเข็มปันไดครับข้ามอ่อนๆดากเหลืองไข่ปูดีอยู่พี่น้อง ถือว่างามอยู่ครับ ลายข้อบ่หลาย ขาลมกับมีขัดเฮ้ยขาลมมีหนุนแน่ครับเห็นเหลียกคำคูคำแน่โอ้ยเจ้ารวยหมดตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผมเดี๋ยวถ่ารุ่นเบ้าเตยต่อครับเดี๋ยวผมจะนั่งถ่าเบ้าเตยอยู่นี่แหละหมานมาแล้วครับผม มือนี่ จัดแล้วครับเดี๋ยวรอรุ่นของเบ้าเตยน้ำพี่น้อง เป็นไงครับ บ่ไร
บ่ไรนกเขานอนแล้ว
เสียงน้อยๆห้องๆเป็นอย่างลำโพง
เสียงนกป่าน่ะ
อยู่หม่องใด
น้อยๆนกแม่ดอก
แม่นเตะคือเสียงมวนแท้ ฮะ
เสียงนก ป่าล่ะ
นกปลา บ่เป็นหยังจังว่ากันไหม บักเสียงใหญ่ขันที่แรกไปใส่
อยู่ใน
ขามไปพุ่นเนี่ย มันขามไปติ
เอ้ามันขันอยู่นี่
คือบ่เห็น
อื้อ
เงียบไปเลยเห็นแต่บักนี่แหละ ก็ขันดีอยู่ได้พี่น้องนกตัวนี้ แต่บ่รู้เลยว่าจะกุก มีแต่เรียกกับคู่อย่างเดียวครับผม ลายงามดีอยู่ตัวใหญ่ดีครับอ้วนอุกปุก แข็งบักใหญ่พี่น้อง นกออก แดงเข้มๆออกนวลๆกำๆมาในดอกพี่น้องตัวนี้ สีแบบกำๆออกเทาๆจังไหนแดงๆจังใดดอกพี่น้องตัวนี้ นกงามอยู่ปากสั้นๆ แข็งใหญ่ๆครับ มีเหลียกคำคู่คำครับผมตัวนี้ กับบ่าวเตยมือนี้ โอ้มือนี้ชนะตัวนี้ เห็นไหม ยอมเขาวะเนี่ย
ยอม
<laughs> โอ้ยคือสงเสาเลยอ๋อ บ่ได้มือเดียวหนึ่ง เมื่อวานก็ปล่อยให้บ่าวเตยไปจัดผู้เดียวครับบ่าวอีสานบ่ได้ไป ไปเอาจ้อยตัวหนึ่ง
ได้ ได้โตต่อลำโพง
<laughs> ได้ลำโพง เอาบ่เป็นหยังดอกบ่าวเตยช่วงนี้มัน ต่อยากตัวนกพี่น้องเอ้ยสัวสิได้ก็ใส่กลยุทธ์ใส่วิธีไปทั่วไปทีบกับสัวสิมาให้ ต้องใส่ลำโพงน้ำครับผมบ่ซั่นมันสินกป่ามันสิบ่นั่นเนาะมันสิบ่ไหลครับต้องมีลำโพงครับผม เอาก็สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปนี้ ไม้แหลกก็พากันถ่าบักแปดชั่วโมงหนึ่งบ่มีนกมาครับของบ่าวเตยมาบ่
มา
แต่บ่ลง
ลงให้หน้า
ลงไหหน้าบ่บ่สู้ บ่เป็นหยังพี่น้องเอาก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปนี้ ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับขอให้ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ